สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกับวิชาภาษาไทยนะคะ กับคุณครูเฟิร์ส จากครั้งที่แล้วเราได้เรียนเนื้อเรื่องของบทที่ 1 ปฏิบัติการสายลับจิ๋วกันไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ได้มีการตอบคำถามในข้อที่ 1 ข้อ 2 แล้วก็ข้อที่ 3 กันไปแล้ว วันนี้เราจะมาตอบคำถามต่อกันนะคะ ตอบคำถามจากเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วกันต่อนะคะ ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามกันนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปทบทวนบทเรียนเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วได้ที่คลิปวิดีโอครั้งที่แล้วที่คุณครูสอนกันใน YouTube ได้นะคะ แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอการ์ตูนที่นักเรียนสามารถพิมพ์เข้าไปใน YouTube นะคะ ปฏิบัติการสายลับจิ๋วจะเป็นคลิปวิดีโอการ์ตูนของคุณครูโอนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปทบทวนเนื้อหาเนื้อเรื่องของปฏิบัติการสายลับจิ๋วได้กันเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาตอบคำถามจากเรื่องจากครั้งที่แล้วกันต่อนะคะ ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามในข้อต่อไปนั้นนะคะ นักเรียนเรามาทบทวนข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 กันก่อนนะคะ นักเรียนเพื่อให้นักเรียนนั้นได้มีความรู้หรือว่าความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างข้อแรก ข้อที่ 1 เขาถามว่าหัวหน้ากลุ่มมดดำและหัวหน้ากลุ่มมดแดงคือใครคำตอบที่เราตอบไปนั้นก็คือ หัวหน้ากลุ่มมดดำก็คือเปียนะคะ เด็กผู้หญิงนะคะ แล้วก็หัวหน้ากลุ่มมดแดงก็คือหนุ่ยนะคะ เด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อขาวส้มนี้นะคะ ต่อไป ข้อที่ 2 ทั้งสองกลุ่มมารวมตัวกันเพื่อทำอะไรและทำได้สำเร็จหรือไม่คำตอบที่เราตอบไปกันนะคะ ก็คือมาตามหาหมาจุดผูกโบสีชมพูนะคะ ที่เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังอุ้มอยู่นะคะ และก็ทำภารกิจได้สำเร็จนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ก็คือกลุ่มใดที่ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติการครั้งนี้ และมีวิธีการทำงานอย่างไร กลุ่มที่ประสบความสำเร็จก็คือกลุ่มของมดแดงใช่ไหมคะ มดแดงตามหาหมาจุดสีดำได้นะคะ แล้วก็มีการวางแผนก่อนการทำงานนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการทำงานของกลุ่มมดแดงนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาตอบคำถามข้อที่ 4 กันต่อนะคะ นักเรียน นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ ไปที่หน้าที่ 2 นะคะ และเราก็จะมาทำกันต่อในข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 มีคำถามว่า ลุงใหญ่ทำงานอะไร ทำไมลุงใหญ่จึงร้องด้วยความเจ็บปวด ในหนังสือภาษาพาทีที่นักเรียนอ่านกันไปนะคะ จะเห็นรูปลุงใหญ่กำลังถืออะไรคะ ลุงใหญ่กำลังถือลูกเหล็กใช่ไหมคะนักเรียน คำตอบก็คือลุงใหญ่ทำอาชีพเป็นนักมายากลนะคะนักเรียน แล้วก็ที่ลุงใหญ่ร้องด้วยความเจ็บปวดก็เพราะว่าลูกเหล็กหล่นใส่เท้านะคะ นักเรียนจะเห็นในรูปว่าลุงใหญ่เขากำลังถือลูกเหล็กอยู่ แล้วก็มีกลุ่มเด็กนะคะไปเขย่าประตู ซึ่งกลุ่มเด็กเหล่านี้ก็คือเด็กของกลุ่มมดอะไรคะนักเรียนมดดำนั่นเอง ต่อไปเป็นข้อที่ 5 ถ้านักเรียนต้องร่วมในการปฏิบัติการครั้งนี้ นักเรียนต้องการอยู่กับกลุ่มมดดำหรือกลุ่มมดแดง เพราะเหตุใด แน่นอนเลยนะคะ นักเรียนเราจะต้องเลือกกลุ่มมดแดง เพราะว่ามดแดงนั้นได้กลุ่มมดแดงนั้นได้มีการวางแผนก่อนการทำงานนะคะ แล้วก็มีความสามัคคีกันนะคะทำให้เขานั้นกลุ่มมดแดงนั้นตามหาหมาจุดนั้นได้สำเร็จนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ชื่อเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วเหมาะสมหรือไม่อย่างไร นักเรียนก็ตอบได้เลยนะคะว่าเหมาะสมเพราะสมาชิกในกลุ่มนั้นเป็นเด็กๆตัวจิ๋ว นักเรียนเห็นในรูปภาพไหมคะ รูปภาพในหนังสือจะเป็นสมาชิกตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมดดำหรือว่ามดแดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มมดดำมดแดง ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเด็กๆตัวเล็กๆกันทั้งนั้นเลยที่ตามหาหมาจุดกันนะคะ ข้อที่ 7 มดดำและมดแดงมีวิธีการป้องกันตัวอย่างไร เมื่อถูกจับต้องหรือรบกวน นักเรียนเคยเห็นมดดำและมดแดงกันใช่ไหมคะ เป็นมดตัวเล็กๆสีแดงกับสีดำ เนี่ยค่ะ จากที่ครูเคยให้นักเรียนดูแล้วนะคะ รูปภาพมดดำกับมดแดง นักเรียนก็ตอบได้เลยนะคะว่ามดดำจะส่งกลิ่นเหม็นฉุน ถ้าเราไปจับตัวของมดดำมันก็จะส่งกลิ่นเหม็นฉุนนะคะ ส่วนมดแดงนะคะ เขาจะปล่อยกรดออกมาแล้วก็จะกัดนะคะ หากนักเรียนถูกมดกัดนะคะ นักเรียนจะต้องรีบหายามาทานะคะ เพื่อบรรเทาอาการคันนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะเป็นข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 8 เรื่องมดดำมดแดง ให้ข้อคิดแก่นักเรียนในเรื่องใดบ้าง ยกตัวอย่างการกระทำของมดประกอบคำตอบ นักเรียนจำได้ไหมคะ ข้อคิดที่ให้นักเรียนในเรื่องนี้ก็คือ เรื่องมดดำมดแดงนะคะ ก็ให้ข้อคิดเรื่องความสามัคคี การอ่อมน้อมถ่อมตนนะคะ ส่วนการกระทำของมดก็คือมดจะรู้จักป้องกันตนเองนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนักเรียนสนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ นักเรียนก็ได้มีข้อคิดมากมายเลยใช่ไหมคะว่า เวลาเราจะทำงานอะไรเราจะต้องรู้จักการวางแผนก่อนนะคะ เพื่อจะได้มีเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ แล้วก็เราก็จะประสบความสำเร็จ แล้วก็หากเราไปเจอผู้ใหญ่ เราก็ต้องรู้จักการอ่อนน้อมถ่อมตน ไหว้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับนะคะนักเรียน และเราจะต้องเป็นคนที่มีมารยาทก่อนที่เราจะทำอะไรด้วยนะคะ ครูหวังว่าเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนี้จะทำให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้ของการทำงาน แล้วก็การป้องกันตัวของมด แล้วก็ทำให้นักเรียนนั้นได้รู้ข้อคิดมากมายต่างๆนะคะสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วนะคะ ในบทที่1ครูก็ต้องขอขอบคุณรูปภาพแล้วก็สื่อต่างๆจากอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ ที่มาช่วยในการสอนนะคะ เพื่อให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้และเข้าใจนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันครั้งหน้าในเรื่องอะไรนักเรียนติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย